สวัสดีครับ พี่วลี่นะครับ สอนชีววิทยาชั้นม .สี่ นะครับ วันนี้นะครับน้องๆจะได้ทำปฏิบัติปฏิบัติการนะครับ เกี่ยวกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับผมซึ่งเราแบ่งออกเป็น ห้า ฐานปฏิบัติการด้วยกันนะครับ ฐานแรกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ที่เราเอามาให้ดูวันนี้ก็คือพาราเรียนะครับพารามิเซียม แล้วก็ไฮดรานะครับ อันที่สองก็คือเป็นพวกพลาสติดนะครับ พลาสติดก็คือเป็นออร์แกเนลที่ให้สารสีหรือว่าให้พลังงานต่างๆ มีการเก็บสะสมสารต่างๆนะครับ ก็จะให้น้องๆเนี่ยได้ดูว่าพลาสติกที่อยู่ในมันฝรั่งเนี่ยคือพลาสติกประเภทไหนนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะให้ดูว่าสารสีที่อยู่ในว่านกาบหอยที่เราเห็นเป็นสีม่วงๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ระหว่างเกิดจากพลาสติก ซึ่งเป็น pigment ที่มันให้สารสีหรือว่าเกิดจากแวคคิวโอนะครับซึ่งเก็บสารสีไว้นั่นเองครับผม ถึงมันจะมีปุ่มล็อก มันจะหมุนไม่ได้ละ แล้วยังเสร็จแล้วค่อยๆหมุนลง หมุน stage หมุน stage หมุน stage โดยการหมุนปุ่มปรับภาพหยาบค่อยๆลง ค่อยๆเอาลง เห็นยังเห็นภาพยัง อ่ะ เสร็จแล้ว ภาพละเอียด ปรับภาพหมุน นั่นแหละ สำหรับหลังจากการทำกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับน้องๆจะได้รับความรู้นะครับในเรื่องของความแตกต่าง ระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสองคือเซลล์เซลล์นะครับเก็บแป้งอ่าหรือพลาสติกในที่อยู่ในมันฝรั่งเนี่ยคือพลาสติกประเภทไหนก็คือพลาสติกที่สะสมแป้งนั่นเองนะครับมีการหยดไอโอดีนลงไปเพื่อทดสอบว่าเอ๊ะมันเก็บแป้งจริงๆหรือเปล่านะครับแล้วมีการเปลี่ยนสีอย่างไรบ้างนะครับและอันสุดท้ายคือ สีนะครับของต้นว่านกาบหอยเนี่ยเกิดจากแวคคิวโอนะครับซึ่งที่นี่นะครับเราจะให้น้องๆนะครับได้ทำปฏิบัติการเพื่อให้ลงมือทำแล้วก็เห็นจากของจริงนะครับพอเสร็จกิจกรรมแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกมเล็กๆนะครับให้เล่นเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายชลิพงศ์สอธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อโฟกครับ มาจากโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ครับ สำหรับความรู้สึกวันนี้ คือได้ทดลองเกี่ยวกับเรื่องพานาเรียครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน และทำให้น่าตื่นเต้นครับ และก็ได้ทดลองกับเพื่อนๆ ก็เป็นความสนุกไปอีกอย่างหนึงด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุบลบัวนิ่วชื่อเล่นชื่อนุนิกมาจากโรงเรียนนารีรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะก็เรียนสนุกดีได้รู้หลายๆอย่าง ได้รู้ว่าเซลล์สัตว์กับเซลล์พืชแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ได้ทำแลบร่วมกับเพื่อนๆก็สนุกดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกุลปิยาใจชำนาญ มาจากโรงเรียนสองพิทยาคมค่ะ วันนี้ก็ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับชีววิทยาค่ะชั้นม .สี่ คุณครูก็ให้เราได้แบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มทำให้เราได้ฝึกมีความสามัคคีค่ะ ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนิสาปาวงศ์ค่ะ อืมสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ ก็ได้เรียนเกี่ยวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ เพื่อนๆก็สามัคคีกันค่ะ
สวัสดีครับผม ผมนายกฤษณกันโมหานะครับผม มาจากโรงเรียนวิทยาลัยนะครับผมก็แลบวันนี้นะครับถือว่าสนุกมากๆเลยครับผมคุณครูได้ให้จัดกลุ่มนะครับ แบ่งกันให้ทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับผมแล้วก็ให้ไปทำเองครับ ตั้งแต่การเตรียมสไลด์ครับผมแล้วก็การมาดูครับ และก็จะมีครูคอยช่วยเหลือด้วยครับผมซึ่งทำให้ผมได้เข้าใจหลายอย่างมากขึ้นครับผมก็โดยรวมแล้ววันนี้ถือว่าสนุกมากๆเลยครับผม